วันนี้ก็มี เรื่องคุย ปกติแล้ว เวลาที่ มาสเตอร์ไปที่ไหน ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ วัดวาอารามหรือ สถานที่ไหนก็แล้วแต่นะ มาสเตอร์มักจะ อย่างน้อยๆนี่ เมื่อก่อนนี้นะมาสเตอร์จะทำเมื่อก่อนนี้นะ จะทำ4ข้อนี้ อันนี้ก็เอาไปใช้กันได้ เมื่อเราขับรถปื๊ด ไปถึงสถานที่หนึ่ง อาจจะเป็น ถ้ำเขา ไหนๆก็แล้วแต่ อันดับแรกนะ เราก็ไป ขอขมาลาโทษก่อน นะขอขมา เจ้าของสถานที่ เราอาจจะเคย คือเราเนี่ยนะเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเป็น แสนกัป มันเป็นคิดเป็นชาติภพแล้วมันเยอะแยะมากมาย เราอาจจะเคยไปอยู่ตรงนั้น อาจจะเคยไปทำ อกุศลตรงนั้นอาจจะไปเคยทำสร้างบาปสร้างกรรมอะไรเยอะแยะตรงนั้น เพราะทุกที่เนี่ย เราเคยอยู่หมดแหละ แต่คิดดูถ้ามันเป็น ถ้าเราเกิดมาเป็นแสนชาติล้านชาติอย่างเงี้ย แสนแสนกัปแสนกัลป์อย่างเงี้ยโอ้โหมันเยอะอะนะ ในการชดใช้กรรมเนี่ยมันไม่หมดนะ มันก็ต้องใช้เทคนิคแหละนะ ก็อันดับแรกอะขอเข้ามาไปนะ แล้วก็อโหสิกรรมไปสำหรับใครทำกับเราเราทำกับใครให้มันหลุด พ้นกันไป สถานที่ตรงนั้น หากเราต้องไปทำ ธุรกิจหรือทำมาหากินบริเวณนั้นก็ทำ ข้อสองนี่ เรา อนุโมทนาบุญ กับคนที่เขาสร้างบริเวณนั้นขึ้นมา เมื่อเราไป มีศาลาสวยงามแต่มันเก่าแก่มากอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อนุโมทนาบุญเนี่ย ให้ กับเขาด้วยเพราะคนที่เขาสร้างเนี่ยเขามีจิตที่ อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลนะเห็นวัดเก่าๆโบสถ์เก่าๆสถานที่เก่าๆอย่างเงี้ยที่มันก็มีใช่ไหม วัดวาอารามเก่าจริงที่สลักหักพังไปแล้วเนี่ยนะ ก็อนุโมทนาบุญ กับเจ้าของคนที่เขาสร้างมาอาจจะเป็น เขาอาจจะสร้างเป็นหมู่คณะ ศาลาวัดอย่างนี้ นะ ก็สร้างกัน คนสมัย ก่อนเก่านี่นะ เขาก็ ช่วยกันสร้างช่วยกัน ออกเงิน แต่บางคนก็เอาแรงมาช่วย คนสมัยก่อนนี่เขาช่วยกันจริงจัง ใจเขาบริสุทธิ์ใจ มันบริสุทธิ์ เนี่ย ก็อนุโมทนาบุญกับเขา ตรงนี้เราก็ได้กุศลด้วย นะ ข้อ3นี่ พออนุโมทนาบุญเสร็จแล้วก็ อุทิศบุญ เพราะตรงนั้นอาจจะมีคนที่อาจจะมี เยอะแยะมากมายนะเราเลยเกิดมา หลายกับหลายกันใช่ไหม ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องเราเกิดทุกชาติก็ต้องมีพ่อมีแม่ทุกชาติแหละ นี่นะ เราต้องมีลูกมี สามีปัญญาอะไรก็แล้วแต่ ก็อุทิศบุญให้เขาไป เขาอาจจะมาเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ได้การอุทิศบุญนี่มันก็ คือคนที่อยู่บนสวรรค์นี่เขาก็ไม่รับบุญ แต่ถ้าพ่อแม่เราอยู่บนสวรรค์ พ่อแม่เราอาจจะมีเป็นแสนคนล้านคนก็แล้วแต่ สมมติไปอยู่บนสวรรค์ไม่ได้รับก็ไม่เป็นไร ไปอยู่ ในนรกนี่ก็ไม่ได้รับก็ไม่เป็นไร เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้รับ เป็นมนุษย์ก็ไม่ได้รับ แต่ถ้าเขาเป็นเปรตชนิดหนึ่งเปรตมันมีหลายชนิดถ้าเป็นเปรตเนี่ย เขาจะได้รับ แล้วล้านคนเนี่ยจะไม่มีเลยเหรอที่จะเกิดมาเป็นเปรตใช่ไหมก็ต้องมี แทน หรือว่าใครก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อเป็นแม่เราอะ แล้วก็ อุทิศบุญไป อุทิศบุญไปอุทิศบุญกุศลไป ก็ พอเราขอขมาเสร็จอนุโมทนาบุญเสร็จก็ ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์และลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลเถิด จบเลย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันได้หมด แล้วก็ คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายใช่ไหม คนที่เคยร่วมงานกับเราเนี่ย โอ้โหอดีตชาติเนี่ยเยอะแยะมากมายเป็นหลายๆล้านคนเป็นเยอะมันเยอะมากมาย เนี่ย นะก็ อุทิศส่วนกุศลไป หลังจากนั้น ข้อ4นี่เราก็ เป็นข้อที่อธิษฐานจิต คราวนี้เราก็อธิษฐานเลย อธิษฐานความปรารถนาอะไรยังไงนะ ในเชิงที่เป็นกุศล หรือว่าจะตั้งสัจจะ นะบารมียังไงก็ตั้งไปอธิษฐานไป เนี่ย4ข้อนี้นะ ในการทำงานหรือในการที่เราแต่ละวันเนี่ยสมมติว่าเราไป ต้องไป วันนี้สมมติว่าเราเป็นช่าง ก่อสร้าง อาทิตย์นี้จะต้องไป สร้างบ้าน ตรงนั้นไปสร้างศาลานั้น หรือเป็น ไปทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ เราต้องเปลี่ยนสถานที่บ่อยๆบ่อยๆหรือว่าเราไปเที่ยวหรือว่าเราไป อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ ควรทำหลังจากนั้นเราก็ช่วงอธิษฐานนี่ก็คือช่วงสติmsrว่า เก็บกุศลเนี่ย ได้เต็มที่แล้วได้กุศลเยอะด้วย นี่ ก็บอกกันไป เพราะว่า เราก็ การที่เราเกิดมา มากมายหลายภพหลายชาตินี่มันก็ เพราะว่าเรายึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ มันยังมีตัณหายังมีอุปทานอยู่